สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มันจะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Escape the Darkness หรือก็คือความมืดนั่นเองเนาะโอเค มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้า อันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันเล่นยังไงอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเล่นยังไง แต่ผมก็จะพยายามจะพยายามดูเอาละกันว่ามันเล่นยังไง ผมจะลองแบบยังไง ผมจะลองถามทุกคนดูไปก่อนว่าแบบ how to play อะไรอย่างเงี้ย เออ how to play อุ้ยเขียนผิด ตรงนี้ how to play เอ๊ะว่าตรงนี้ อ๋อ มันซ่อมได้ อ๋อ เราซ่อมได้ อ๋อ ตรงนี้เราได้เวลอัพแล้ว จุดประสงค์ใหม่ ตั้งแก๊สและเติมถังแก๊สนี่ไง นี่ไง มองไปตรงไหนอะเอาละนั่นนี่นั่นนั่นที่ของเราจริงๆเลยก็คือแบบเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ อย่างนี้เลย เราก็อันนี้ไปเรื่อยๆแหละ เติมน้ำมันอะไรไปเรื่อยๆมั้ง เออ ประมาณนั้นแหละ อืม ได้มาแหละ หาแก๊สทั่วโลกและใช้เพื่อเติมถังนี้ ตรงนู้นหรือเปล่า ว่าผมเห็นเนี่ย เห็นผมเห็นเป็นรูปแบบถังแก๊สเข้าใจปะ ในที่เติมน้ำมันเข้าใจปะ ในที่เติมน้ำมัน แล้ว อืม ทำลายได้ด้วยนี่หว่า เนี่ย เออ เอาจริงๆ ทำมาได้มันมันก็ได้แหละ แต่ไม่เคยเล่นมาก่อน ไม่เคยเล่นมาก่อนแต่พอเข้ามาเล่นครั้งแรกจริงๆ รู้เลยว่ามันเล่นยังไง รู้แค่ว่ามันเติมน้ำมันได้ แล้วก็หาปริศนาแก้ปริศนาอะไรต่างๆไปเรื่อยๆนั่นเอง เออ ประมาณนั้นแหละ ก็ได้ ก็ได้ เอ็กซ์ พี มาเนาะ จุดประสงค์ใหม่ของเราก็คือค้นหาและซ่อมแซม ฟูสบ็อก ฟูสบ็อก ผมไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงเนาะ แต่ก็อ่านว่าฟูสบ็อกแล้วกันว่าฟูสบ็อก ฟิวบ็อกกันอะ เฮ้ย ผมรู้แล้วว่ามันจะอ่านยังไง ก็คือน่าจะฟิวบ็อกกันแหละ เออ ปิดประตูก่อน อันไหนอ่ะอ๋อ หรือว่าเราต้องไปที่เปิดกล่อง พอเปิดกล่องแล้วเราก็สามารถอันนี้ได้ใช่ปะก็จะได้ฟิลมาอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ปะ โอเค อุ้ย ไม่มีอะไร เอาละเราจะต้องทำลายประตูก่อน ทำลายประตู อืม ตรงนี้แน่เลย ตรงนี้แน่เลย เป้าหมายของเราคือใกล้เสร็จแล้วนะ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวดิเดี๋ยวอีกขีดเดียวเราก็น่าจะชนะแล้วปะไม่แน่ใจนะตรงนี้ แต่ตกแต่หัวใจอยู่ที่สาม สาม สาม สามหัวใจ แล้วว่าเราสามารถตัดได้ถึงสามครั้งเลยเหรอ ต้องผมต้องไปหาอีกเหรอ ไม่แน่ใจนะ คุณซาติดอยู่ โอเค เราไปช่วยเขาก่อนไหม ว่าแต่มันช่วยเขายังไงดีวะ เรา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 อยากช่วยเขาไม่รู้จะช่วยยังไง อ๋อละเปิดประตู ก็ช่วยเขาออกมา เออ เป็นการเล่นครั้งแรกจริงๆนะเนี่ย ไม่เคยเล่นมาก่อน แต่ก็พอเล่นจริงๆมันก็รู้เลยว่ามันเล่นยังไง ก็ ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีก็สามารถรู้เลยว่ามันเล่นยังไง เสร็จแล้ว ปลอดภัย ทีนี้เวลามันก็จะเหลือแค่หนึ่งนาทีแล้ว จากที่มันปวด อืมเปิดดูก่อนเดี๋ยวอันนี้คือ ไม่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยตรงนี้ เขาบอกว่าจุดประสงค์ของเราก็คือการหนีโลก หนีออกจากโลกนั่นเหรอ เฮ้ย มีคนนั่งเศร้าอยู่ เอ้ยไม่ใช่เขามานั่งเศร้านี่หว่า ความสะดวกสบาย เอาเราได้แบดเจ็ตอะไรมาด้วยเนาะ แต่แต่เราก็สามารถทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ด้วยเนาะ อย่างเช่นแบบอย่างเนี้ย ดูสิ สามารถทำให้ทำทำทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมได้ด้วย สุดยอด แต่ถ้าเกิดทำลายก็ทำลายได้เหมือนกัน ทำลายดีกว่า เพราะรู้สึกว่ามันเกะกะไง แล้วก็ไม่สามารถ แล้วอยาก แบบนี้ไม่สามารถกระโดดกระโดดได้ด้วยนะ มันก็จะยากขึ้นหน่อย เพราะว่ามันกระโดดไม่ได้ไง B L E อะไรวะ บาย อ๋อ บาย คือจากลาแล้วนั่นเอง ไม่รู้เล่นยังไงอ่ะ เอาทางออกตรงนู้น แล้วผมก็เดินไปเรื่อยเลย มา การกระตุก มันน่าจะเริ่มเร็วนี้แหละ เออ ไปทางไหนแน่ เอาเป็น งานไม่รู้อ่ะ ผมเอาหลังนี้แล้วกัน รู้สึกไอ้ด่านที่ไอ้ด่านที่เขาเขียนว่าพลังอ่ะ เออ ใช่ไง how to play เนี่ย อ๋อ มันมีตรงนี้บอกว่า ว่าเราสามารถอันนี้ได้อย่างไร โอเค เข้าใจละ เหมือน เหมือนเขาบอกว่านักฆ่ามีจะมีทั้งหมดสามแบบ คุณได้ถูกจับแล้ว เลือกค่าของคุณ คือ บัคเกอร์เหรอ บัคเกอร์ ไอ้บัคเทอร์ เจ้าเป็นทหารที่กอไก่กันเนี่ย ผม ผม ผมรู้สึกว่า แต่ แต่ผมเอาไปบัตบัคเกอร์แล้วกัน เฮ้ย ที่มีเจ็ดนี่มันคือไง ก็คือ คือฆ่าเจ็ดคนเหรอ หรือว่ามันอยู่แค่เจ็ดคนจริงๆ อันนี้คือมันไม่รวมกับเราด้วยใช่ป่ะ ไม่รวมเราด้วยใช่ไหม อืม อันนี้อะไรเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย แต่รู้ แต่รู้แค่ว่ามัน มันมีสามแบบ เพราะว่าเหมือนพอกดที่ How to Play อะ มัน มันขึ้นว่าสามแบบ เหมือนเห็นผ่านๆอยู่ คิดว่าสามแบบอะไรสักอย่างนี่แหละ ประตูก็จะไปเปิดให้สักทีนึงอ่ะ ช้ามากเลยอ่ะ คุณผู้ชม ประตูเปิดแล้ว เราไปเริ่มหาคนกันเลยดีกว่า ว่าเขาน่าจะอยู่ตรงไหนกัน เอาจริงๆนะ มันมืดมากอะ โอ้โห ดูดิ ตอนตรงนู้นตรงนี้ก็เดินไปไม่ได้อีก บังคับกันอีกว่าห้ามเดิน แบบ แบบห้ามเดินไปอะไรอย่างเงี้ย ยังบังคับกันอีกอะ คิดดูแล้วกัน เฮ้ย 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 เจอคนแล้ว อุ้ย ติดอีก ไอ้บ้า ไอ้นี่ ไอ้เบคอน น่าการแก้ก่อนเลยแล้วกัน อ้าว มันหายไปอีก เฮ้ย เฮ้ย เจอคนตรงนั้น ไปทางไหนของมันวะ เอาในทางนี้ เหนียวฆ่าให้หมดอะ อ่า ฆ่าคนนี้กัน ฆ่าคนนี้ ฆ่าคนนี้ ได้มาห้าร้อย เอ็กซ์ พี เงี้ยว เออมันตุยไปแล้ว ไอ้นี่ อืม อุ้ย น่ามาโอ้มัน อ้าวมันไปไหนอีกแล้วอ่ะฝั่งไหนวะเนี่ย ใครเจอคนนี้คุณฆ่าคนนี้แล้วกันเออเจอใครคุณฆ่าคนนั้นก่อน ง่ายๆเลย โอ้ย อือกระโดดก็กระโดดไม่ได้ อืม หัวร้อนแล้วนะเนี่ย นี่ เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว เออฆ่าคนนี้แหละ ฆ่าง่ายด้วย นี่นี่ เอ้า ไอ้นี่ไอ้นี่ จุกกับกูงั้นเหรอจะจุกกับกูงั้นเหรอ อ่า ไอ้บ้า ไอ้บ้าโอ้ เงี้ยว เรา level up เนอะ level up ไปมากโอ้ เฮ้ย เฮ้ย เจอคนแล้ว เฮ้ย เบคอน ทำไมรู้สึกว่ามันเจอเบคอนบ่อยมาก อืมตุยไปละ เอ๊ะทำไมมันเป็นสีแดงอยู่ขอทำให้มัน โอเค เฮ้ย กระโดดกระโดดกระโดดไม่ได้ เหลือหกเอามาเหลือหกอ่ะหรือว่าสงสัย จะบอกว่าเพิ่งตายไปคนเดียวอ่ะ โอ้ติดอีก โอ้มันยังจะช้าอยู่ไอ้บ้า โอ้ย ยอมได้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย อืม เงี้ยว เศร้าเลย แล้วกูจะชนะบ้างไหมเนี่ย อืม ทนไม่ไหวแล้วนะ ว่าเนี่ยเนี่ยมามาผิดฝั่งด้วย โอกาสสุดท้าย เออเออไงกูก็ไม่ชนะหรอกเออ เงียว เนี่ย assemble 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 ชิง ไม่ ผู้รอดชีวิตถูกโจมตีสิบก็ถือว่าเราก็โจมตีเขาได้ทั้งสิบคนเลยนะก็คือทุกคนโดนฆ่าหมดแต่ แต่แต่ก็มีคนรอดไปหลายคนเลย ก็ประมาณสักแค่นี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ครับข้างหน้าจะเป็นแบบอะไรก็ติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ